วันนี้เรากำลังจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนบอกว่าเป็นเหมือนระเบิดเวลาของประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกองทุนประกันสังคมค่ะ คือข้อมูลที่เรามีอยู่ตรงหน้าตอนนี้มีหลายชุดมาก ตั้งแต่งานวิจัยเชิงโครงสร้าง ข้อเสนอการปฏิรูป แต่ที่น่าสนใจที่สุดเลยคือ รายงานสืบสวนจากผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีที่ได้เข้าไปเห็นปัญหาข้างในมาจริง ๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดมันชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะว่า อีกประมาณ สามสิบ ปี กองทุนนี้อาจจะเอ่อถึงทางตันแล้ว
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลองย่อยเรื่องที่ซับซ้อนมากๆนี้ด้วยกันนะครับ คือเราจะมาสำรวจกันให้ถึงแก่นเลยว่า วิกฤตนี้มีรากฐานมาจากอะไร แล้วปัญหาการบริหารจัดการที่เพิ่งถูกเปิดโปงออกมาเนี่ย มันสะท้อนภาพอะไรที่ใหญ่กว่าแค่ตัวเลขในบัญชีเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นคำถามแรกเลย อะไรคือต้นตอที่ใหญ่ที่สุดของปัญหานี้คะเป็นเรื่องที่แบบแก้ไม่ได้แล้ว หรือว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดจากการบริหารงานกันแน่คะ
มันเริ่มจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่ใหญ่มากจริง ๆ ครับ เรากำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าสังคมสูงวัยระดับสุดยอดหรือ Super Age Society คำนี้ถ้าอธิบายง่าย ๆ นะครับ ก็คือ คนวัยทำงานที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนทุกเดือนเนี่ยมีจำนวนน้อยลงเรื่อย ๆ เลย เพราะคนเกิดใหม่น้อยลง แต่ในทางกลับกัน กลุ่มผู้สูงอายุที่รับเงินบำนาญกลับมีอายุยืนยาวขึ้นกว่าแต่ก่อนมากทำให้กองทุนต้องจ่ายเงินออกไปนานกว่าที่เคยคำนวณไว้ในยุคแรก ๆ ผลการศึกษาจากหลายสถาบันเลยครับ ทั้ง ไอ แอล โอ ทั้ง จี ดี อาร์ ไอ ก็มองตรงกันว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ กองทุนส่วนของบำนาญชราภาพจะเริ่มติดลบ แล้วก็อาจจะหมดลงภายใน สามสิบถึงสามสิบห้า ปีข้างหน้า หรือประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ
พอฟังเรื่องโครงสร้างประชากรแล้วก็น่ากังวลมากเลยนะคะ แต่ก็สงสัยว่ามันเป็นปัญหาแค่เรื่องจำนวนคนจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าตัวระบบการเก็บเงินของเราเอง ก็มีส่วนทำให้ปัญหามันแย่ลงไปอีก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ เพราะมันมีส่วนอย่างยิ่งเลย ปัญหาสำคัญอีกอย่างที่เราเผชิญอยู่คือ เพดานเงินสมทบแช่แข็ง เรื่องนี้สำคัญมากครับ คือเพดานเงินเดือนสูงสุดที่ใช้คำนวณเงินสมทบ ถูกตรึงไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
โห สามสิบ กว่าปีที่แล้วแล้วเหรอคะ
ครับ พูดง่ายๆคือ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ไม่ว่าวันนี้เงินเดือนคุณจะ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาท ประกันสังคมก็จะคิดเงินสมทบจากฐานแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เพดานนี้ไม่เคยถูกปรับตามเงินเฟ้อหรือค่าครองชีพเลยครับ ผลก็คือเงินที่ไหลเข้ากองทุนมันเติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นมาก
ประเด็นเพดานเงินสมทบที่แช่แข็งมา สามสิบ ปีนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ มันไม่ได้แค่ทำให้เงินไหลเข้ากองทุนน้อยลง แต่ดิฉันว่ามันน่าจะส่งผลโดยตรงกับเงินบำนาญที่คนจะได้รับด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เหมือนจะตกหล่นจากระบบ อย่างที่เขาเรียกกันว่ากับดักมาตรา สามสิบเก้า เรื่องนี้มันเป็นยังไงคะ
อืม มันเป็นสถานการณ์ที่น่าเจ็บปวดและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีคนคนหนึ่งทำงานบริษัท เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาเกือบทั้งชีวิต เงินเดือนสูงเกิน หมื่นห้าพัน บาทมาตลอด แต่พอใกล้เกษียณอาจจะลาออกมาเพื่อดูแลครอบครัว หรือทำธุรกิจเล็กๆ แล้วก็ส่งประกันสังคมต่อด้วยตัวเองในมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ใช้ฐานคำนวณเงินเดือนแค่ สี่พันแปดร้อย บาท
จาก หมื่นห้าพัน เหลือ สี่พันแปดร้อย
ใช่ครับ ทีนี้จุดที่เป็นกับดักก็คือ สูตรคำนวณบำนาญของประกันสังคม เขาใช้ฐานเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย
อ๋อ ห้า ปีก่อนเกษียณ
ถูกต้องครับ ผลก็คือฐานเงินเดือนเฉลี่ยของคนคนนี้ที่เคยสูงมาตลอดชีวิต จะถูกดึงให้ต่ำลงมาเหลือแค่ สี่พันแปดร้อย บาท เงินบำนาญที่ควรจะได้เดือนละ สี่ถึงห้าพัน บาท อาจจะเหลือแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองครับ
โอ้โห ฟังเรื่องกับดักมสามสิบเก้าแล้วรู้สึกไม่เป็นธรรมกับคนที่ส่งเงินมาเยอะๆตลอดเลยนะคะ แต่ในมุมของประกันสังคม เขามีเหตุผลอะไรที่ยังใช้สูตรคำนวณแบบ หกสิบ เดือนสุดท้ายอยู่คะ มันเคยมีข้อดีอะไรในอดีตหรือเปล่า หรือว่าแค่ยังไม่ได้แก้ไข
คือในอดีตสูตรนี้อาจจะถูกออกแบบมาด้วยเจตนาดีนะครับ คือต้องการช่วยเหลือคนที่มีรายได้สูงขึ้นในช่วงท้ายของชีวิตการทำงาน ให้ได้บำนาญที่สูงตามไปด้วย แต่พอโครงสร้างการจ้างงานเปลี่ยนไป คนย้ายงานบ่อยขึ้น หรือออกมาเป็นฟรีแลนซ์มากขึ้น สูตรนี้เลยกลายเป็นผลเสียกับคนกลุ่มใหญ่ไปอย่างน่าเสียดายครับ แล้วนอกจากเรื่องบำนาญแล้ว สิทธิประโยชน์อื่นๆ ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรื่องการรักษาพยาบาล
ใช่เลยค่ะ หลายคนบ่นว่าจ่ายเงินสมทบทุกเดือน แต่พอไปโรงพยาบาลกลับรู้สึกว่าคุณภาพการบริการไม่ดีเท่าที่ควร บางทีรู้สึกว่าสิทธิบัตรทองที่ไม่ได้จ่ายเงินเองยังดูดีกว่าด้วยซ้ำ
ความรู้สึกนั้นมีที่มาที่ไปครับ เพราะระบบการจ่ายเงินให้โรงพยาบาลของประกันสังคมส่วนใหญ่เป็นแบบเหมาจ่ายรายหัว หรือ capitation มันเหมือนการจ่ายเงินก้อนให้โรงพยาบาลดูแลผู้ประกันตนจำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจสร้างแรงจูงใจทางอ้อมให้โรงพยาบาลบางแห่ง ต้องควบคุมต้นทุนอย่างเข้มงวด อาจจะจำกัดการใช้ยาบางตัว หรือขั้นตอนการส่งต่อไปหาผู้เชี่ยวชาญอาจจะยุ่งยากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ทำให้เกิดการเปรียบเทียบกับสิทธิบัตรทองที่บางโรคกลับครอบคลุมได้ดีกว่า ตัวอย่างที่ชัดที่สุดที่ทุกคนน่าจะเคยเจอคือ วงเงินทำฟัน เก้าร้อย บาทต่อปี
ค่ะ
ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงของค่ารักษาทางทันตกรรมในปัจจุบันเลย
ประเด็นเรื่องการบริหารจัดการนี่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ว่ากันว่า มีโครงการไอทีระดับร้อยล้านที่เพิ่งเปิดตัวแล้วล่มทันที มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมระบบที่ลงทุนไปขนาดนี้ถึงเปราะบางขนาดนั้น
เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมากครับ จากข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปตรวจสอบ พบว่าในวันเปิดตัวระบบเว็บแอปพลิเคชันใหม่มูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เมื่อวันที่ ห้า มกราคม ระบบล่มทันทีที่เปิดใช้งาน
เปิดปุ๊บล่มปั๊บเลยเหรอคะ
ครับ สาเหตุหลักมาจากส่วนที่เรียกว่า เอ พี ไอ Gateway ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ มันก็เหมือนประตูทางเข้าหลักบานเดียวของตึกใหญ่ ๆ ที่ทุกคนต้องผ่าน ซึ่งประตูบานนี้ดันเป็นระบบเก่า และที่สำคัญคือ ไม่เคยถูกนำมาทดสอบ ร่วมกับระบบใหม่มูลค่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลย
เดี๋ยวนะคะ ไม่ทดสอบประตูหลักก่อนเปิดตึกเหรอคะ
ครับ พอถึงวันเปิดตัวทุกคนแห่กันเข้ามาที่ประตูนี้พร้อมกัน มันก็พัง รับไม่ไหว
แค่ฟังก็เหลือเชื่อแล้วค่ะ แต่ที่แย่กว่านั้นคืออะไรคะ
ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือ ประกันสังคมไม่ได้ซื้อสัญญาบำรุงรักษา หรือที่เรียกกันว่า เอ็ม เอ Maintenance Agreement ของประตูตัวนี้ไว้ครับ
อ้าว
พอประตูพังเลยไม่มีผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทผู้พัฒนาเข้ามาช่วยแก้ไขได้ทันที กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ภายในต้องพยายามงมหาทางแก้กันเอง แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ
ยังมีอีกเหรอคะ หลังจากประตูพังแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
ปัญหาใหญ่ที่ตามมาคือ ข้อมูลของผู้ประกันตนจำนวนมหาศาลผิดพลาดครับ ต้นตอมาจากการย้ายข้อมูล หรือ Data Migration จากระบบเก่าที่เรียกว่า Mainframe ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่ใช้งานมา สามสิบ ปีแล้ว มาสู่ระบบใหม่ กระบวนการย้ายข้อมูลขนาดใหญ่นี้ก็เหมือนการย้ายบ้านครับ เราต้องแน่ใจว่าของทุกชิ้นถูกแพ็คและนำไปวางในที่ที่ถูกต้องในบ้านหลังใหม่ แต่ปรากฏว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้น และที่น่าตกใจคือ ขั้นตอนการทดสอบก่อนย้ายจริงครับ
เขาทดสอบกันยังไงคะ
ตามหลักเทคนิคแล้วควรจะมีการทดสอบแบบรันคู่ขนาน หรือ parallel run คือลองให้ทั้งระบบเก่า และระบบใหม่ทำงานเหมือนกันไปพร้อมๆกันสักพัก แล้วเทียบผลลัพธ์กันเลยว่าตรงกันเป๊ะๆหรือไม่
เหมือนเช็คคำตอบ
ใช่ครับ เหมือนเรามีเครื่องคิดเลขสองเครื่อง แล้วกดโจทย์เดียวกันเพื่อดูว่าได้คำตอบเท่ากันไหมนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาใช้ฐานข้อมูลจากคนละช่วงเวลามาทดสอบกัน
อะไรนะคะ
ครับ ระบบใหม่ใช้ข้อมูลของเดือนสิงหาคม แต่ระบบเก่ามันเดินหน้าไปถึงเดือนธันวาคมแล้ว มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเทียบผลลัพธ์เพื่อหาความถูกต้องได้
เดี๋ยวนะคะ นี่เรากำลังพูดถึงองค์กรที่บริหารเงินเป็นล้านล้านบาท แต่กระบวนการทดสอบพื้นฐานขนาดนี้กลับผิดพลาด และพอข้อมูลคนผิดพลาดขึ้นมาจริง ๆ เขาแก้ปัญหากันยังไงคะ
ภาพที่ผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟังนี่คือจุดที่พีคที่สุดแล้วครับ เจ้าหน้าที่ในสำนักงานประกันสังคมบางแห่ง ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการปริ้นฐานข้อมูลเก่า ที่เป็นไฟล์ตัวอักษรหรือ text file ออกมาเป็นกระดาษตั้งมหึมา
ปริ้นออกมาเหรอคะ
ครับ แล้วใช้ไม้บรรทัดทาบไปทีละบรรทัด เพื่อหาข้อมูลที่ถูกต้องของผู้ประกันตนที่เดือดร้อน แล้วค่อยนำไปคีย์แก้ไขในระบบใหม่ทีละคน
ไม่จริงน่าใช้ไม้บรรทัดทาบกระดาษเหรอคะ มันเหมือนเรื่องตลกร้ายเลยนะ ในยุคดิจิตอลแบบนี้
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่สะท้อนความ contrast อย่างรุนแรงมาก ระหว่างเงินลงทุนมหาศาลกับวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นแบบ manual สุดๆ และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นคือ เมื่อทีมผู้เชี่ยวชาญที่เข้าไปตรวจสอบขอข้อมูลทางเทคนิคพื้นฐาน เพื่อช่วยวิเคราะห์ปัญหา เช่น ช่วยบอกหน่อยว่าใช้ซอฟต์แวร์อะไรฐานข้อมูลยี่ห้ออะไร ทางประกันสังคมกลับปฏิเสธโดยอ้างเรื่องความมั่นคงครับ
การอ้างเรื่องความมั่นคงเพื่อไม่ให้ข้อมูลนี้มันดูแปลกๆนะคะ เหมือนมีความพยายามจะปิดบังอะไรบางอย่างหรือเปล่า แล้วความว้าวในการใช้เงิน มันหยุดอยู่แค่โครงการ แปดร้อยห้าสิบ ล้านนี้ไหมคะ หรือว่ายังมีอีก
จากข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมา มันสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการใช้จ่ายที่น่าตั้งคำถามในอีกหลายโครงการเลยครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจเช่น โครงการจัดซื้อที่ดินที่จังหวัดชลบุรี มีการซื้อมูลค่าสูงถึง แปดสิบสี่จุดห้า ล้านบาท
แปดสิบสี่จุดห้า ล้าน
ครับ
ทั้งที่ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์อยู่ที่แค่ ยี่สิบสามจุดสี่ ล้านบาท
อืม
และคนในพื้นที่ก็บอกว่าเจ้าของเดิมเคยประกาศขายที่ราคาประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านบาทเท่านั้น ที่สำคัญคือการจัดซื้อนี้ใช้วิธีแบบเฉพาะเจาะจง และที่ดินที่ได้มาก็อยู่ในซอยไม่ได้ติดถนนใหญ่ ซึ่งผิดไปจาก ที โอ อาร์ หรือสเปคที่กำหนดไว้แต่แรก
เหมือนซื้อของแพงกว่าราคาตลาดแถมยังผิดสเปคอีก แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ยังมีอีกครับ เช่นการจัดซื้ออุปกรณ์ประชุมทางไกลมูลค่า สิบสี่ ล้านบาท
สิบสี่ ล้าน เพื่ออะไรคะ
สำหรับห้องประชุมเพียงห้องเดียวครับ เพื่อใช้ประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรมทั่วไปอย่าง Zoom หรือ Google Meet แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่า Dark Fiber หรือการเช่าคู่สายไฟเบอร์ออปติกส่วนตัวที่จ่ายเดือนละ ยี่สิบสี่ ล้านบาท
เดือนละ ยี่สิบสี่ ล้าน
ครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์พบว่าส่วนหนึ่งถูกนำไปใช้เพื่อส่งข้อมูลกล้องวงจรปิด ซึ่งปกติแล้วสามารถใช้อินเทอร์เน็ตทั่วไปที่ราคาถูกกว่ามหาศาลได้ ยังไม่นับรวมอัตราเงินเดือนบางตำแหน่งที่สูงจนน่าแปลกใจเช่นตำแหน่ง
ครับ
Help Desk ที่คอยรับโทรศัพท์ มีเงินเดือนสูงถึง หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิด แต่เป็นปัญหาเชิงวัฒนธรรมองค์กรที่สะสมมานานหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เพราะถ้าเราย้อนดูข้อมูลในอดีต จะพบว่าเคยมีโครงการปรับปรุงระบบครั้งใหญ่มาแล้ว ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยมูลค่าสูงถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาท
สองพันแปดร้อย ล้าน
ครับ โครงการนั้นทำสำเร็จและใช้งานได้จริงเป็นเวลา หนึ่ง ปี แต่สุดท้ายโครงการทั้งหมดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เพราะประกันสังคมไม่ได้ต่อสัญญา และที่สำคัญคือสิทธิ์ในซอฟต์แวร์ทั้งหมดเป็นของบริษัทคู่สัญญา ทำให้เงิน สองพันแปดร้อย ล้านบาทนั้นแทบจะสูญเปล่าไปเลย
โอ้โห พอได้เห็นภาพรวมของปัญหาทั้งหมด ตั้งแต่โครงสร้างประชากร สิทธิประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรม มาจนถึงการบริหารจัดการที่น่าตกใจขนาดนี้ คำถามคือ แล้วมันมีทางออกไหมคะ หรือว่าเราต้องรอให้ระเบิดเวลามันทำงานอย่างเดียว
ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่าทางออกยังมีครับ แต่มันเปรียบเสมือนยาขม คือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจคนส่วนใหญ่ แต่จำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอดของกองทุนในระยะยาว ข้อเสนอหลักๆ จะแบ่งเป็น สาม ด้านใหญ่ ๆ ครับ ด้านแรกคือด้านการเงิน
ด้านการเงินต้องทำอะไรบ้างคะ
ข้อเสนอหลักๆ มี สอง อย่างครับ หนึ่ง คือต้องทยอยขยายเพดานเงินสมทบจาก หมื่นห้าพัน บาทที่แช่แข็งมา สามสิบ ปี ให้ขึ้นไปเป็น สองหมื่น หรือ สองหมื่นสามพัน บาท เพื่อให้เงินไหลเข้ากองทุนมากขึ้น สอง คือต้องทยอยขยายอายุเกษียณ หรืออายุที่จะเริ่มรับบำนาญจาก ห้าสิบห้า ปีเป็น หกสิบ ปี หรืออาจจะถึง หกสิบห้า ปีในอนาคต เพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะสังคมสูงวัยที่คนมีอายุยืนยาวขึ้นครับ
การขยายเพดานกับการยืดอายุเกษียณ ฟังดูสมเหตุสมผลในทางคณิตศาสตร์นะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากในทางการเมืองใช่ไหมคะ การบอกให้คนจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็รับเงินช้าลงเนี่ย น่าจะเป็นนโยบายที่ไม่มีใครอยากทำ
ถูกต้องครับ นี่คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงกับคนจำนวนมาก และเป็นเรื่องที่นักการเมืองไม่อยากแตะต้อง แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ย้ำว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าต้องการให้กองทุนอยู่รอดจริง ๆ ต่อมาคือด้านความเป็นธรรมครับ
ด้านความเป็นธรรมนี่คือการแก้ปัญหากับดักมาตรา สามสิบเก้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องแก้กับดักมสามสิบเก้า อย่างจริงจัง โดยเปลี่ยนสูตรคำนวณบำนาญ เลิกใช้ หกสิบ เดือนสุดท้าย และเปลี่ยนไปใช้ค่าเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานแทน วิธีนี้จะสะท้อนเงินที่แต่ละคนส่งมาทั้งชีวิตอย่างเป็นธรรมมากกว่า และอีกประเด็นที่สำคัญคือ ควรมีการปรับเงินบำนาญที่จ่ายให้ผู้รับบำนาญในปัจจุบัน ให้เพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ หรือดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ เพื่อให้เงินบำนาญที่เขาได้รับมีมูลค่าที่แท้จริงไม่ลดลงไปตามกาลเวลา
และด้านสุดท้ายคือการบริหารและการลงทุนใช่ไหมคะ
ครับ ด้านนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ต้องมีการปฏิรูปบอร์ดประกันสังคม โดยเพิ่มสัดส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน การเงิน และเศรษฐศาสตร์เข้าไปให้มากขึ้น เพื่อให้การตัดสินใจลงทุนมีประสิทธิภาพสูงสุด และต้องมีการปลดล็อกกฎระเบียบการลงทุน เพื่อให้กองทุนสามารถนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้นได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ภายใต้กรอบความเสี่ยงที่ยอมรับได้ครับ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจของการปฏิรูปในประโยคเดียว มันก็เหมือนกับว่าต้องทำทุกอย่างเป็นแพ็กเกจพร้อมๆกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย คือต้องเก็บเพิ่มจากการขยายเพดาน ยืดเวลาด้วยการเกษียณช้าลง ปรับสูตรเพื่อสร้างความเป็นธรรม และลงทุนเชิงรุกมากขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับ การทำแค่บางอย่าง หรือทำแบบครึ่งๆกลางๆ จะไม่สามารถแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกขนาดนี้ได้เลย
หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่ปัญหาสังคมสูงวัยที่ดูไกลตัว ไปจนถึงเรื่องใกล้ตัวอย่างการใช้ไม้บรรทัดแก้ข้อมูล หรือค่าเช่าสายอินเทอร์เน็ตเดือนละ ยี่สิบสี่ ล้านบาท มันทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนและน่ากังวลมากๆเลยค่ะ
แต่คือวัฒนธรรมการใช้เงินของผู้ประกันตนจะถูกปฏิรูปได้ทันท่วงทีหรือไม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรารู้ว่าในอดีตเคยมีโครงการมูลค่ามหาศาลถึง สองพันแปดร้อย ล้านบาท ที่ทำสำเร็จแล้ว แต่กลับถูกปล่อยให้หายไปอย่างไร้ร่องรอยมาแล้ว ประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยอีกครั้งหรือเปล่า นี่คือคำถามที่น่ากังวลที่สุดครับ